Say hi ไม่อยากใช้นามเดิมอ่ะ วันนี้หนูก็จะมาทำเมนูหนึ่งที่ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้ว หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือ 99% ของประเทศไทยรู้จักแน่นอนค่ะ ก็คือเมนูอาหาร ส้มตำ ขยะขยะขยะ
เอาไว้ ลืมเลย
ลงครกเลยจ้ะ หก ต่อไป สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้ เฮ้ยอันนี้พริกอันนี้จะอร่อยเหรอวะ
นู่นน่ะพริกนู่นไหม
ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ย มดก็เนาะ พ่อกับแม่เอาแค่นี้แหละเนาะ3 เม็ดพอเนาะ ระวังเข้าตาเลย ไม่เอา
ดูท่าตาม
<laughs> กลัวเข้าตากลัวเข้าตา
มองไปทางไหนก็ไม่รู้ มีคนตามมีคนมอง
ต่อไปก็จะเป็น ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว อันนี้เราก็เก็บจากสวนนะคะไม่ได้ไปสู่เลยเพราะว่าบ้านเราธรรมชาติมาก
ใส่แรงโพด ท่าตำส้มตำ
ต่อไปจะเป็นปู แซ่บไม่แซ่บไม่รู้เลย ต่อไปก็จะเป็นการใส่ อุ้ยวันนี้ไม่มีอันนั้นนี่หว่าเนาะ มะเขือ
ว่าจัง ขนมจีนแยกก็ได้พ่อ
เรารู้ว่า แต่รู้ว่าเดี๋ยวก็จะ
อ๋อ
หอมมาก
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือน้ำตาลปี๊บ
มัน <coughs>
อุ้ยใส่เยอะไปเปล่าไม่รู้ ต่อไป น้ำปลาตาไส้ตัน
ใส่ปูเบลเลอร์เลยนะ แต่ใส่
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่
มันย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวหมุนก่อน
พ่อกับแม่ไม่ชอบใส่มะนาวลงไปใช่ไหม
ก็ แค่บีบพอ
หรือว่าใส่ชิ้นหนึ่งได้
ใช่ใส่ชิ้นหนึ่ง ดูสีสันโอ้
โอ้ย
โอ้ย
มือไม้อ่อน
มือไม่อ่อนมาสัน
บอกว่าไม่ให้พูดไง เสียงออกมาจากไหนนะ คอกวัว ฉันต้องการช้อนค่ะ
จึ๊บ สิ
อ่ะ หวานไป
หมดไป
เป็นคนที่ตำส้มตำนะ รสชาติไม่เคยได้ภายในครั้งเดียวอะ ปรุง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 จนบางทีรสชาติเสียหมดเลย เบียร์ไป ใส่น้ำปลานิดนึงไหมอะ ไม่รู้ล่ะ ป้าปิดคลิปเลยปะ แล้วเราจะไปตามของเราต่อ
เป็น
รสชาติ
อร่อยใช่ไหม
ไม่ไป
พอ
นั่นแหละ
ทำสิ
สุดท้ายส้มตำเราก็ได้กินจนได้ ปรุงแบบพันรอบจริงๆ งานคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ หนูด้วยนะ บ๊ายบาย